เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งกระทู้สำหรับเว็บบอร์ดของ Discuzx ครับผม ก็อยู่กับผมพี่เจบอลนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งกระทู้ แบบคร่าวๆแล้วกันครับผม นะวิดีโอชุดแรกครับผมเราจะมาตั้งกระทู้เกี่ยวกับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเกมมาลงแล้วกันเนาะ เรามาดูว่าผมวิธีตั้งกระทู้ ไม่ยากครับผม ก็เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าผมก็สังเกตก็เดี๋ยวเราไปที่หน้าเว็บ บอร์ดนะ ก็มาที่หน้าเว็บบอร์ดแล้วก็ วิธีการเอาของลงก็ ง่ายๆครับผม ก่อนนี้เราจะเอาเกมลงครับผมนี่คือหน้าเกมที่เราจะเอามาลงนะ คือหน้าเกมที่เราจะเอามาลงครับผมแล้วก็เข้าไปที่หมวดเกมเลยนะ ที่หมวดเกมครับผมก็ไปที่ ตั้งกระทู้ครับผมนะ ตรงนี้จะมีที่ตั้งกระทู้แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บมันจะเด้งมา2อัน แล้วก็เลือกตั้งกระทู้ใหม่ครับผม ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ครับผมอันนี้คือ ส่วนช่องแรกตรงนี้ครับผมจะเป็นชื่อหัวข้อนะชื่อคือชื่อหมวด ชื่อหมวดที่เราจะตั้งครับผมใส่ได้ไม่เกิน250ตัวอักษร ก็แถบตรงนี้คือเราจะเอาข้อมูลมาลงครับผมวิธีการที่เราจะเอาข้อมูลตรงนี้หน้านี้มาลงครับผมก็คือก๊อปเลย ดูข้อมูลให้ครบครับผมมัน เว็บไหนที่มี password แล้วก็ เอามาให้ครบเดี๋ยวเวลาคนเข้ามาโหลดแล้วเราจะ ไปหา password ให้เขาขี้แตกเลยนะ ก็ก๊อป ก็ไม้หมดครับผมแล้วก็ Ctrl C ก็ได้ครับผม Ctrl C หรือว่าจะคลิกขวาแล้วก็ Copy มาก็ได้นะ แล้วก็วางครับผม วางนี่ใช้ Ctrl V นะ นี่ก็เรียบร้อยครับผมก็เสร็จละก๊อปมาวางนะ ก็เหมือนกันเด๊ะครับผมหน้านี้กับหน้านี้นะ อันนี้คือการ Copy นะก็เอาชื่อมา ก็ชื่อวางที่หัวกระทู้ก็วางลงไป เรียบร้อยครับผม ทีนี้มีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเราจะซ่อนครับผมจะซ่อนลิงก์นี้นะ ซ่อนลิงก์ตรงนี้ครับผมให้เฉพาะ สมาชิก คนที่เป็นสมาชิกครับผมมาตอบกระทู้นะถึงจะโหลดตรงนี้ได้ครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราตั้งกระทู้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามา สอนอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่ได้แล้วครับผมนี่คือหน้ากระทู้นะอันนี้เรายังไม่ได้ซ่อนครับผมอันนี้คือใครเข้ามาก็โหลดได้หมดเลยนะ อันนี้ใครเข้ามาก็โหลดได้หมดครับผมทีนี้เราจะมาทำวิธีการซ่อนนะก็คือให้สมาชิกให้เป็นสมาชิกก่อนครับผมแล้วก็มาตอบกระทู้นี้นะ นี่มาตอบกระทู้นี้ครับผมแล้วก็ถึงจะโหลดได้นะ เรามาแก้ไขดู แก้ไขผมก็ ใช้วิธีการ ก๊อปที่นี่ไว้ก่อนนะแล้วก็เข้าไปที่โหมดขั้นสูงครับผม คลิกเข้าไปเลยแล้วมันก็จะมีแท็บพวกนี้เพิ่มขึ้นมานะแล้วก็เข้าไปที่รูปกุญแจครับผม นี่ก็ใส่เนื้อหาลงไปนะ แล้วก็ตกลงครับผมก็จะได้มาหน้าตาอย่างนี้เนาะ แต่ตามจริงแล้วผมถ้าเป็นอย่างนี้มันจะ ไม่ได้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะโหลดไม่ได้เพราะว่าลิงก์มันจะเสียครับผมใช้วิธีการ คลิกนี้แล้วก็โอเคไปเลยไม่ต้องไปใส่เนื้อหาตรงนี้นะ แล้วก็ลิงก์มาวางอีกรอบนึง จัดเรียงให้มันดูสวยๆผมแล้วแต่ใครจะเรียงนะ วางไปปุ๊บ ให้มันได้ลิงก์แบบนี้นะครับมันถึงจะ สมาชิกคนอื่นเข้ามาถึงจะโหลดได้นะถึงจะคลิกไปได้ให้มันเป็นลิงก์แบบนี้แล้วกดบันทึกไป ก็มันก็จะขึ้นว่าเนื้อหาถูกซ่อนนะ ถูกซ่อนครับผมก็เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเราไม่ล็อกอินแล้วมันจะขึ้นยังไงนะ ถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกครับผมมันก็จะขึ้นอย่างนี้เนาะ ขึ้นว่าผู้เยี่ยมชมเนื้อหาถูกซ่อนไว้นะครับผม คุณต้องแสดงความคิดเห็นนะก่อนจะสามารถมองเห็นเนื้อหา ส่วนที่ถูกซ่อนนี้ได้ครับผมก็นี่แหละ ก็ สมัครสมาชิกครับผมแล้วก็มาตอบกระทู้ตรงนี้นะ ถึงจะโหลดโหมดนี้ได้ครับผมก็วิธีการโพสต์ครับผมก็มีแค่นี้ครับผมไม่ยากนะก็คือการ Copy ครับผม Copy แล้วก็มาวางนะ ก็เดี๋ยวสำหรับส่วน การลงวิดีโอก็เดี๋ยวมาต่อด้วยคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ก็จบการรายงานแค่นี้ครับผมเดี๋ยวต่อกันคลิปที่2แล้วกัน